สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ ต้มต้มเส้นนะคะเพื่อนๆวุ้นเส้นเนาะค่ะ น้ำพริกเผาหมูยอนะคะแล้วก็ใส่ดิใส่ผักชีลาวบดเนาะค่ะ แบบอบแห้งอะค่ะ ใส่ถั่วงอก ถั่วงอกขวดนะคะแล้วก็พริกผง จะได้บ่ได้ใส่อันกระเทียมเจียวเราจะเจียวทิ้งไว้ ก๋วยเตี๋ยวหมูยอแซ่บๆมาเด้อ แล้วเส้นก็ดูดน้ำไปหมดแล้วค่ะ บ่เผ็ดเด้อจ้ะ สุดยอด ร้อนอยู่ร้อนๆเลยตอนแรกว่าจะตั้งกล้องเห็นหน้าเนาะค่ะร้อนเห็นบ่จ้ะห่วยๆเลย มักดูเส้นแต่ว่าย้านดีดตา อื้อหือ แซ่บแฮง ซุป เส้นแล้วมันแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหมูยอพริกเผานะคะ โอ้ยร้อนสูบบ่ได้คัก อืม ร้อนร้อนร้อน ลมออกห่วยๆควันออกห่วยๆแล้วเห็นบ่จ๊ะ เยอะมากห่อเดียวนะนี่เต็มเลยจ้ะ กินได้สองคนสามคนซั่นเด้ ถ้วยใหญ่สุดแล้วนะ <laughs> เต็มเลย อิ่มเลยเวลาหนึ่ง โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน ปีนี้เยอรมันอากาศบ่ค่อยร้อนเนาะสดเส้น ต้มเส้นหมูยอเอ้ยหมูยอ พริกเผาเนาะค่ะเดี๋ยวตั้งชื่อเมนูก่อน ก๋วยเตี๋ยวหมูยอน้ำพริกเผาเนาะค่ะ อืม เก็บดีดตา หลับตาทัน มาเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูยอน้ำพริกเผาจ้ะแซ่บ เยี่ยม ว้ามีแฮง เหงื่อออกพักๆ ขออภัย อาหารเต็มปากพูดนะคะ <coughs> ถ้าตั้งกล้องกินคือจะสวบคักกว่านี้ โอ้มีแห้งคัก เหงื่อออกพลับๆเลย แซ่บนำ บ่เผ็ดมากกลมกล่อม น้ำพริกเผานี่ไม่ต้องใส่ผงนัวแล้วเพราะมันมีมาในนี่แล้วเนาะเค็ม รสชาติกลมกล่อม ถ้าเราทำอาหาร ซีอิ๊วขาวซอสอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ผงนัวเนาะเพราะว่า มันนั่นอยู่แล้ว โอเคค่ะ ตากของไว้ข้างนอกช่วงบดมาแล้วจ้ะแดดแดดบดบดจ้ะ อากาศโอ้เซ็ง <coughs> โอ้ยต้องระวัง โอเคจ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก๋วยเตี๋ยว หมูยอพริกเผาแซ่บๆนะคะใช้เส้นอะไรก็ได้จ้ะแต่ว่าเส้นมันเทศนี่เราจะไปซื้อมาเนาะค่ะ เส้นมันเทศวุ้นเส้นมันจะดีกว่าเส้นแบบเป็นแบบเอาทำมาจากข้าวเนาะค่ะ เส้นมันเทศนะคะมันต้มแล้วมันจะใสนะคะออกม่วงๆนิดๆใสสวย ดีต่อสุขภาพจะไม่ทำให้อ้วนเนาะกินเท่าไรก็บ่อ้วนเนาะค่ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปนี้เนาะคะขอลองไปทำกินดูเลยเด้อก๋วยเตี๋ยว สูตรใครสูตรมัน ชอบกินแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นจ้ะสวบยำบ๊ายบาย